มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูผู้ไท ชื่อแกงคั่วไก่ใส่เบอกะเพรา เครื่องแกงก็สิได้มะเตี๋ยวแห้ง โหสักเซอ โหห่า กระเทียม โหผักโบ เครื่องแกงเอาไปตำให้ละเอียดก่อน แล้วแล้วก็เอาไปโค่ โค่กับน้ำมันให้หอม โค่ไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องแกงสิสุกและก็เหลืองดี บัดเครื่องแกงสุกแล้ว เครื่องแกงเหลืองหอมแล้วก็เอาไก่เส่อ เอาไก่เส่อ แล้วก็ลวนไก่จนกว่าไก่สิสุก ลวนไก่ไปเรื่อยๆแล้วก็ปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำปลา รสดี ปลาแดก และก็น้ำตาลมะพร้าวจักหน่อย แล้วแล้วก็เติมน้ำพอให้ท่วมไก่ ลวนไปเรื่อยๆจนกว่าไก่สิสุก บัดไก่สุกเปื่อยดีแล้ว แล้วก็เสิร์ฟเบอกะเพรากับเบอขี้หูด แล้วแล้วก็ เป็นหน้าตาแบบนี้ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า